ลบโพสต์แล้วให้หยุดมาได้แล้ว เพราะว่าถ้ารับเยอะไปอ่ะเลือดมันก็เสีย ฮัลโหล
นะคะ พี่ชายทำไมเขาฉลาดที่จะโทรหาที่จะ
เมื่อคืนนี้ก็ต้องก็ต้องขอบคุณเขาด้วยปกติเขาหนู
คุณแม่เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยเป็นไง
ก็ตอนประมาณสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอ่ะกำลังกินข้าวกันอยู่แล้วน้องก็กินข้าวเสร็จก็ไปเดินเล่นสักพักก็ได้ยินเสียงเขาร้องเพราะว่าแม่หนูงูกัดหนูเขาว่างี้ แต่มันก็ไม่ไกลกันมากก็กระโดดลงไปดูเขาอ่ะ นั่งอยู่บนโต๊ะ ไปเห็นเลือดเลือดไหลเยอะเลย แต่ยังไม่เห็นตัวงูหรอก เราก็เอาเกาสายกระเป๋าอ่ะรัดแขนไว้ แต่พ่อเขาไวค่ะเขาก็ไปตีงูก่อน แต่งูไม่ได้หนีอ่ะมันก็กัดมันก็อยู่ตรงนั้น
อืม
ตีมามันก็ก็ได้งูมาแล้วก็พาลูกส่งโรงพยาบาลเลย
กัดตรงไหนครับ
กัดอยู่ตรงที่หลังหลังนิ้วมือ ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้ว
อ๋อ อ๋อ
นิ้วนางเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่เลือดไหลเยอะมาก งูมันตัวใหญ่
อืม
ก็พามาส่งแล้ว ทีนี้พอถึงเข้าห้องผ่าตัดอ่ะ คุณหมอเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลอ่ะ เขาไม่มีเลือดกรุ๊ป เอ บี อ่าเพื่อจะเอามาทำเป็นเกล็ดเลือด น้องอ่ะต้องการเกล็ดเลือด เพราะว่าพิษงูเนี้ยมันแรง แล้วน้องก็แพ้เซรุ่ม ให้ไม่ได้
อืม
ให้ปุ๊บก็จะขึ้นผื่นแพ้ทันที ปัญหาก็คือเนื้อมันจะพิษงูจะทำให้เนื้อของน้องอะตาย
อืม
แต่ตอนนี้ตรงนิ้วน้องอะเริ่มจะเหมือนกับจะตายแล้ว เพราะว่ามันเป็นพิษที่เลือดวิ่งไปไม่ได้ ตอนนี้มันก็จะขึ้นมาถึงประมาณท่อนนี้
อืม อืม
ที่ว่าเนื้อจะตาย แต่เมื่อคืนนี้คุณหมอได้ทำการผ่าตัดหลังมือน้องกรีดเป็นการกรีดกรีดเอาตรงเลือด
อืม
ที่คั่งออก
อืม
เพื่อให้ระบายเลือดแล้วก็แรงดันของ ของเลือดออกอะค่ะ เกล็ดเลือดน้องต่ำ ทีนี้เมื่อคืนเมื่อคุณหมอก็เลยบอกว่าญาติมีใครเป็นเลือดกรุ๊ป เอ บี ไหม ญาติก็ไม่มีใครมี พอดีพี่ชายเขาก็เลยลงโพสต์จะขอกับพวกเพื่อน ความต้องการด่วนไงคะเพราะว่าถ้าไม่ไม่ได้เก็บเลือดมารักษาแผลน้องก็ต้องตัดตัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าพิษอะมันมันมันไปทั่วตัวน้องแล้ว
เป็นงูอะไรครับ
พิษ งูกระปะ
อืม
มันตัวใหญ่แต่เขาว่าสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่มันกัดเข้าไปแล้วมันจะทำลายเกี่ยวกับเลือด แล้วเลือดไหลไม่หยุดแล้วน้องก็เป็นแบบน้องตัวเล็กก็น้องเลือดน้อย เราก็เลยโพสต์ไปก็ไม่คิดว่ามัน
อืม
จะจะได้มาเยอะ
อยากจะฝากขอบคุณคนที่มาบริจาคเลือดไหมครับ
ก็ฝากค่ะ ก็ ก็จะฝากขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงน้อง สงสารน้องแล้วมาบริจาคเลือดให้น้อง ก็ถ้าได้ เลือดของทุกคนที่มาจ่ายน้องถ้าใช้ได้น้องก็จะจะได้ไม่ต้องไป ตัดตัดนิ้วหรือตัดชิ้นเนื้อร้ายๆแบบตัดไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าไม่มีเกล็ดเลือด ถ้าไม่มีเลือดไปปั่นเป็นเกล็ดเลือดมาน้องก็ต้องตัดทิ้งหรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะว่าเลือดตรงนี้แผลตรงนี้มันจะกลายเป็นแผลติดเชื้อ แล้วเลือดที่เสียก็จะกลายเป็นเลือดแบบติดภาวะในกระแสเลือดอะค่ะ ที่คุณหมอได้กล่าวไว้เมื่อคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน
อืม
สามารถให้สามารถเอ่อ
แมกไม้ลีลาวดีแมกไม้ลีลาวดี
พี่มาจากไหนกันนะเนี่ย มาจากระยองเหรอครับ
จ้ะแมกไม้ลีลาวดีตรงขนส่ง
อ๋อ อ๋อจะมาบริจาคเลือดให้น้องใช่ไหม
ใช่มาบริจาคเลือดให้
อ๋อ
ก็เลยอยากเห็นว่า เออน้องเขามีอาการเป็นยังไงมั่ง เราก็อยากอยากเห็นอยากรู้แหละว่ามี
อืม
แต่รอบนี้หนูก็ยังไม่ได้แรงแล้วน้องอ่ะ
อาการเป็นยังไง งูอะไรคะ
งูกระปะมันเป็นกระปะแต่มันเป็นสายพันธุ์แรงแล้วน้องอ่ะแพ้เซรุ่มน้องให้เซรุ่มไม่ได้ ถ้าน้องให้เซรุ่มได้มันก็จะไม่ไม่เน่าไปเรื่อย